สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ แอสตันวิลล่ากับเชลซีนะครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าฟอร์มเบิงค่อนข้าง กระเตื้องขึ้นมาพอสมควรนะครับตั้งแต่มีการเปลี่ยนผจก.ทีมนะครับคนใหม่เข้ามาพอเกมในลีก6เกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยมา ได้ถึง4เกมด้วยกันนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างเบิงแผ่วลงไป พอสมควรนะครับพอเกมในลีก4เกมหลังสุดนั่นพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและเกมนี้เชลซีเองพวกเขาบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าหลังจากที่เปลี่ยนผจก.ทีมไปนั่นกับผลงานจะค่อนข้างเบิงกระเตื้องขึ้นมาก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบกันเบื้องจากในเรื่องของฟอร์มและศักยภาพทีมภาพรวม เท่าที่มีกันอยู่ในเกมของทั้งสองทีมนี้นะครับ ก็ ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับ ศักยภาพทีมนะครับและขุมกำลังโตผู้เล่น เฮ็ดให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสทีมเยือนเชลซีนะครับจะบุก มาและลุ้นเก็บ3แต้มได้นะครับ ฟันธงครับเชลซีนะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้สบายนะครับ สำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูไลท์ด้วยครับขอบคุณครับ